โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เช่นเคยจะมาทำแรนดอม เกี่ยวกับเรื่องความรักนี่แหละนะคะ หัวข้อที่จะทำก็คือ อัปเดต ความรู้สึกของเขาคนนั้นวันนี้วินาทีนี้ อัปเดตความรู้สึก ของเขาคนนั้นวันนี้วินาทีนี้นะคะ คนนั้นคือใครอ่ะ คนนั้นอาจจะเป็นคนที่คุณรัก คนที่คุณชอบ คนที่คุณกำลังหลงไหลอยู่ คนที่เคยผูกพันหรือเป็นแฟนคุณ นะคะ คนที่เคยใช้ชีวิตร่วมกันนี่แหละนะคะ มาฟังกันนะเป็นอย่างไรนะ โอเคค่ะ จงใช้นะคะ ทุกๆครั้งอาจารย์จะบอกว่าจงใช้วิจารณญาณในการรับชม จงใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะแรนดอมเนี่ย มันจะมีทั้งตรงใจหรือไม่ตรงใจใครเลยก็ได้นะคะ มีทั้งตรงใจหรือไม่ตรงใจใครเลยก็ได้นะคะ ใช้วิจารณญาณนะคะ แล้วแต่ความชอบ แล้วแต่ความเชื่อนะคะ โอเคค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมกันให้พลังงานจักรวาลนะคะ พลังงานออร่า พลังงานแสงสีเสียงนะคะ ทุกๆอย่างนะคะ พลังงานความดีนะคะ ให้อยู่ในไพ่ยิปซีสำรับนี้นะ เอ่อ ขออนุญาตสับก่อนเนาะ อาจารย์จะใช้ไพ่ยิปซีสำรับนี้นะคะ ในการแรนดอมให้คุณฟังนะคะ เรามาเช็คพลังงานของคุณก่อน พลังงานความรักของคุณวันนี้เป็นอย่างไร พลังงานความดี พลังงานความรักเป็นยังไงเนาะ โอเคค่ะ มา อืม คุณเป็นพลังงานบวกนะ ตอนนี้วินาทีนี้คุณมีพลังงานบวก คุณมีความคิดที่มีไอเดียเก่ง สามารถเก่ง ฉลาด ปราดเปรื่อง เห็นไหม เป็นคนที่ มันผ่าน มันผ่านมาหมดแล้วอะ ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ ความร้อน ความหนาว ความเย็น คุณผ่านมาหมดแล้วอะ คุณใช้สติปัญญา ตรงนี้คือเหมือนเป็นบุคคลตาที่สาม เป็นคนที่มีเซนส์ เป็นคนที่มีปัญญา วันเนี้ย สิ่งที่มันสะดุดหรือติดขัดเกี่ยวกับเรื่องงานอะนะ คุณเชื่อไหม คุณจะผ่านและสำเร็จ อะไรที่มันสะดุด อะไรที่มันขัดแข้งขัดขาคุณนะ คุณใช้สตินะ คุณสำเร็จ คนที่เข้ามาดูนะ วันนี้คุณสำเร็จนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องเงินนะ เพราะคุณมีพลังงานโดดเด่นมากเลย ออร่าของคุณมันเปล่งประกายมากนะคะ ใบหน้าคุณอิ่มเอมใจ แค่คุณหลับตาปิ้งเดียวเงี้ยนะ คุณจะรู้ทันทีว่าคุณจะต้องทำอะไร หนึ่งไปสอง สองไปถึงสิบเลยนะ คุณเรียงลำดับ การทำงาน การใช้ชีวิตของคุณได้ คุณใช้สติ คุณใช้ปัญญา เพิ่งไปปฏิบัติธรรมมาด้วยเนี่ย นะ นะ เออ ถ้าเชื่อเรื่องตาที่สามอ่ะ มันก็จะมีเนาะ ความเชื่อเนาะ อืม เนี่ย คุณ คุณสามารถที่จะ มีเซนส์คิด เวลาคุณจะคุยคุยงานหรือดีลงานกับคนเนี่ย คุณค่อนข้างที่จะมองการไกลหรือมองออกว่าคนเนี้ย เขาจะมาในรูปแบบไหน ฉะนั้นคุณค่อนข้างเก่งและโดดเด่นในตอนนี้ เพราะคุณใจเย็นลง ใจเย็น มีความเชื่อศรัทธา นะคะคุณใจเย็นมีความเชื่อและศรัทธาในตัวเองคุณเชื่อมั่นในตัวเองช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย สองอาทิตย์สามอาทิตย์ที่แล้วคุณอาจจะมีพลังงานที่มันถดถอยบ้างแต่วันนี้ตอนนี้วินาทีนี้พลังงานคุณโดดเด่นมากไม่ว่าจะมีอะไรก็ตามฝนแดดคุณไม่มันมันมันไม่ทำให้คุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณจะทำเนี่ยมันเป็นกำแพงในชีวิตคุณเลย นะก็มาสิขาอะไรอย่างเงี้ยคุณพร้อมปะทะคุณพร้อมปะทุในสิ่งที่คุณในสิ่งที่คุณมีนะคะ นะคะโปรเจกต์กำลังที่คุณกำลังคิดที่คุณกำลังจะทำเนี่ยไอเดียที่คุณกำลังจะทำเนี่ยหรือว่าจะลงทุนทำอะไรอ่ะช่วงนี้ทำได้นะ นะอ่ะขออีกคืออาจารย์เนี่ยจะแรนดอมนะคะความรู้สึกของคุณหรือพลังงานคุณสามใบนี่ไงเนี่ยคุณเริ่มจากเล็กๆน้อยๆคุณเริ่มจาก สิ่งที่มันเล็กๆอ่ะ เหมือนคุณหว่านพืชอ่ะแล้วกำลังหวังผลอยู่คุณกำลังนั่งคิดคุณคิด ว่าคุณกำลังจะทำอะไรดีคุณชะลอไว้ก่อนคิดไว้ก่อนนะคุณคิดคุณชะลอไว้ก่อนก่อนหน้านั้นคุณชะลอคุณคิดคุณคิดแหละว่าคุณจะทำอะไรดีกับตัวคุณเอง นะฉะนั้น สิ่งที่มันกำลังจะเกิดสิ่งที่มันกำลังจะเกิดกับคุณในช่วงที่ คุณจะเจอตอนเนี้ย จากไพ่สองใบเนี่ยขยายตรงเนี้ยคุณจะประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงนะคะอืมอะไรที่มันสะดุดอะไรที่มันติดขัดนะคะคุณใช้ธรรมะคุณใช้ความนิ่งคุณใช้สติคุณใช้ สิ่งที่คุณเคยเจอเนี่ยเป็นครูเตือนสอนใจคุณมีครูบาอาจารย์ดีคุณมีครอบครัวที่ดีสังคมที่ดีเพื่อนที่ดีคุณเหมือนแบบช่วงนี้คุณก็จะรักครอบครัวเยอะพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงอย่างเงี้ยคุณจะสนิทกับเขาแล้วคุณก็จะให้ความสำคัญของเขาค่อนข้างเยอะเพราะว่าที่ผ่านมาคุณก็ไม่ค่อยได้แบบ ไปปฏิสัมพันธ์ไปอะไรกับเขาอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้คุณจะเหมือนรักเพื่อนเป็นพิเศษเพื่อนจะชวนไปกินข้าวไปดูหนังไปฟังเพลงหรือไปทำเล็บทำผมหรือไปนวดสปาอะไรเงี้ยเพื่อนจะชวนไปช่วงนี้เขาเขาเหมือนแบบ อย่าบอกว่าเป็นเรื่องความรัก <laughs> มันเป็นแบบช่วงที่เหมือนแบบได้พบปะผู้คนได้ติดต่อประสานงานอาจจะได้มีการดีลหรือได้เดินทางไปต่างประเทศศึกษาดูงานต่างประเทศต่างจังหวัดมีการประชุมสัมมนา โปรเจกต์ใหม่ๆทำธุรกิจร่วมกับเพื่อนนะคะช่วงนี้นะมีมี plan มี plan ที่จะทำร่วมกัน นะคะฉะนั้นสิ่งที่มันกำลังจะเกิดสิ่งที่มันกำลังจะทำอยู่ตอนเนี้ยคุณจะประสบความสำเร็จนะคะเพียงใช้สมาธิหรือสตินะเพราะพลังงานคุณค่อนข้างดีมากเห็นไหม คุณอาจจะเป็นที่ปรึกษาให้กับเพื่อนก็ได้หรือเพื่อนอาจจะเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณคนในครอบครัวนะคะคุณหยิบยื่นความต้องการคุณหยิบยื่นความรักให้กับคนในครอบครัวหรือคนในองค์กรของคุณเพราะพลังงานของคุณตอนนี้คุณมีเหตุและผลและมีปัจจัยที่มันจะเกิดคุณรู้แหละว่าถ้าเหตุผลมันเกิดจากอะไรปัจจัยที่มันจะเกิดสาเหตุอะไรเงี้ยคุณจะเรียงลำดับได้แล้วคุณจะนิ่งใช้ความนิ่งเป็นภาวะการเป็นผู้นำของครอบครัวเป็นภาวะผู้นำของพ่อแม่เป็นภาวะผู้นำของญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงกัลยาณมิตรแม้กระทั่งแฟน เงินจะวิ่งเข้ากระเป๋าคุณ นะคะ ถ้าคุณคิดถึงเงิน หรือคุณคิดไอเดียอะไรต่างๆที่คุณจะลงทุนทำอะไรสักอย่างเนี่ยเงินจะมานะคะ คุณ คุณสิ่งที่คุณกำลังติดขัดเรื่องเงินอยู่ตอนเนี้ย วันเนี้ยตอนเนี้ยจะมีคนมาช่วย อาจจะเป็นเพื่อนคุณ ถ้าคุณคุยกับเขาดีๆ ดีลกับเขาดีๆเนาะ โอเคค่ะ เป็นพลังงานที่ บวก เป็นขั้วบวก ใครเจอคุณวันนี้โชคดี นะ เออ ใครเจอคุณวันนั้นโชคดี อ่ะ เรามาส่อง คนคนรักของคุณดีกว่า อัปเดตคนรักของคุณดีกว่าว่าเป็นยังไง คนรักของคุณอาจจะเป็นคนที่กำลังคุยอยู่นี้แหละนะคะ หรือคนที่กำลังทะเลาะกันอยู่ตอนนี้ <laughs> มีคนบอกหลายๆคนอาจารย์รู้ได้ไง อาจารย์มีตาทิพย์หรือตาที่สามหรือเปล่า ก็ใช่ อัปเดตมาอัปเดตหน่อย มาส่องใจหน่อย มาอยากรู้อยากเห็นเรื่องเขาหน่อยว่าเป็นยังไงเนาะ ความรู้สึกวันนี้เนาะ เออนะคะ เขาคนนั้นเป็นใคร อาจารย์จะใช้ อ่า เขาคนนั้นเป็นใคร เขาคนนั้นเป็นคนตรงมาก เป็นคนที่ปากแซบ เป็นคนตรง เป็นคนที่พูดตรง เป็นคนที่ฝานภาษา เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ justice ก็คือเป็นคนที่เที่ยงตรง เป็นคนที่จริงจังกับชีวิต เป็นคนที่ไม่ปล่อยปละละเลยกับชีวิตเลย บางครั้ง บางครั้ง ช่วงระยะเวลาที่คุณอยู่กับเขาเนี่ยมันเป็นความที่เบื่อหน่ายเนาะ <laughs> ทำไมคนนี้มันเป็นคนตรงจังวะอะไรอย่างเงี้ย ทำไมแบบไม่อ่อนโยน ทำไมไม่ไอ้นี่บ้างนะคะ มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียกับคนคนนี้นะ คนนี้เป็นคนตรง เป็นคนตรงฉินนะคะ เป็นทหารก็ได้ ตำรวจก็ได้ หรืออัยการ ผู้พิพากษา เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับเอกสารค่อนข้างเยอะ เป็นคนที่ใช้ความคิดหรือใช้สมองเยอะ เป็นคนที่อยู่ในองค์กรเยอะ เป็นคนตรง แต่ก็แอบมีความเจ้าชู้เบาๆ เป็นคนที่เจ้าชู้เงียบมาก ถ้าไม่จับได้จะไม่ยอมรับ เป็นคนที่หล่อ smart เท่สูง ยาว จมูกโด่ง ตาคม ถ้าเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงนี่สวยมีออร่าเลยแหละนะคะ คนของคุณเนี่ย เขาคนนั้นเนี่ย นะ ตอนนี้เขากำลังครุ่นคิดเกี่ยวกับ งานเขาเยอะมาก เพราะเขาเป็นคนตรง เขาอาจจะมีเรื่องให้คิดและตัดสินใจเยอะมากในใจเขาเป็นคนที่ไม่ได้คิด passion เดียวนะ เขามีหลาย step ในการคิด คุณอาจจะเป็นคนคิดสบายๆ สบายๆ แต่เขาเป็นคนค่อนข้างคิดเยอะนะคะ คนที่คุณกำลังคุย คนกำลังที่คนที่คุณมีความสัมพันธ์เนี่ย อยู่แดนไกลด้วยไหม มาดูซิว่าเขาอยู่แดนไกลด้วยไหม เขาอยู่ที่ไหนเนาะ คนคนนี้นะ เออ คนคนนี้นะ โอ้ คนคนนี้ The Sun The Sun ก็คือเป็นคนที่มีสมองสติปัญญาปราดเปรื่องนะคะ บางอารมณ์ก็เป็นเป็นเด็กเหมือนกัน บางอารมณ์ก็เป็นเป็นผู้ใหญ่นะคะ มีออร่าพลังงานเหมือนคุณเลย มีความคิดความอ่านดีเหมือนกัน เพราะว่าเอาง่ายๆ คุณชอบคนที่มีสติปัญญาที่ดี ภาวะการเป็นผู้นำได้ คนนี้เป็นเป็นให้คุณได้นะคะ เป็นทุกอย่างให้คุณได้ แต่เขาเป็นคนที่ตรงและเครียด ค่อนข้างเครียดกันไป เขาเป็นเขาเป็นคนที่อยู่ต่างประเทศ ผิวขาว จมูกโด่ง อาจจะเป็นฝรั่ง นะคะ ผมทองอาจจะเป็นคนที่คนจีนญี่ปุ่นเกาหลีก็ได้ แต่ทำงานเกี่ยวกับองค์กรใหญ่นะคะ ตลาดหลักทรัพย์ก็ได้ หรือดีลงานอะไรแบบเนี้ยนะคะ โอเคนะ เขาคนนี้เป็นคนที่ The Sun พบปะผู้คนเจอคนเยอะเหมือนคุณเลขหนึ่งกับเลขเก้ารวมกันเป็นสิบก็เหมือนแบบ Wheel of Fortune ชอบความสันโดษชอบความเป็นคนที่มีอิสระ ชอบความที่มันรู้สึกธรรมชาติอย่างเงี้ยเขาจะชอบชอบชอบรอยยิ้มของคุณชอบ ชอบอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบ อะไรที่มันน่ารักน่ารักมุ้งมิ้งอ่ะเขาชอบคนน่ารักนะส่วนตัวคนคนนี้นะชอบคนน่ารักชอบคนออดอ้อนชอบคนหวานหวานนิดนึงไม่ชอบคนแข็งเพราะเขาเป็นคนแข็งแล้วไงเขาชอบให้คุณง้อเขาอะไรแบบนี้นะคะวันนี้เขาพยายามรวบรวมพลังงานของเขาที่มีอ่ะเพื่อไปดีลงานหรือเจองานอะไรสักอย่างหนึ่งเขาก็อาจจะมีงานที่มาสะดุด ขัดแข้งขัดขาเขาอยู่เพราะเขาเป็นคนตรงอ่ะอาจจะมีศัตรูในที่ทำงานก็ได้ นะคะหรือมีปัญหาเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานอย่างเงี้ยเขาเป็นแบบนี้พลังงานของเขาเขาก็พลังงานถดถอยเหมือนกันเนาะแต่ว่าเขาใช้พลังงานที่มันมีอยู่อ่ะคือความคิดความอ่านที่มันดีอ่ะเพราะว่าการเป็นผู้นำหรือว่าอะไรเงี้ยเขาจะไม่ยอมอ่อนข้อให้ใครหรอกคนคนนี้นะโอเครวมๆแล้วเขาเป็นคนตรงจริงใจเออเจ้าชู้มันก็เจ้าชู้แหละ <laughs> บางคนอยู่กับแฟนเนี่ยจับได้แฟนหลายรอบแต่มันก็ตีเหมือนหน้ามึน หน้ามึนก็เข้ามากอดคุณ อืมอะไรแบบเนี้ยเออมันก็มีนะผู้หญิงผู้ชายประเภทมึนๆอ่ะเหมือนแบบจับได้แล้วทำเป็นมึนเก๋ไก่สไลเดอร์ไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอเคเนาะเอออย่าเครียดนะอัปเดตความรู้สึกของเขาตรงวินาทีนี้เนาะความรู้สึกของเขาที่มีให้คุณเนี่ยเขาเขามีความรักให้คุณเอามามาดูก่อนนะตรงไม่ตรงอย่างไรใช้วิจารณญาณนะความรักที่เขาไม่ให้คุณเจาะจงเฉพาะความรัก ที่มีให้คุณก่อนนะโอเคค่ะความรักที่เขามีให้คุณแน่นอนแต่ plus เขาชอบความตื่นเต้นเขาชอบความเร้าใจเขาชอบอะไรแปลกๆใหม่ๆจากตัวคุณนะคะ Temperance คือการเปลี่ยนแปลงคุณใส่ใจรายละเอียดเขาว่า เออคุณใส่ใจเขาอะแม้กระทั่งเสื้อผ้าหน้าผมของเขาอะ เออคนที่กำลังคบกันคนที่กำลังคุยกันคุณจะใส่ใจรายละเอียดเขามากนะคะแม้กระทั่งท่านั่งท่ายืนคำพูดคุณจะให้ความสำคัญของเขากับเขาอะเขารู้สึกประหลาดและประทับใจแปลก อันดับต้นเลยแปลกก่อนประหลาดและประทับใจทำไมคุณแบบ ใส่ใจเขาได้ขนาดนี้ทำไมคุณรู้สึกว่าคุณให้ความสำคัญเขาได้ขนาดนี้ซึ่งเขาไม่ได้เคยได้รับอะไรแบบนี้จากใครเลยนะคะพอเขาไม่ได้รับแล้วเขาไม่ได้รับจากคุณเขารู้สึกว้าวอบอุ่นจังเลยอะประทับใจจังเลยอะทำไมคุณรู้สึกว่าเป็นคนที่คุณดูเหมือนคนที่แบบสปอยง่ายๆสบายๆแต่ลึกๆแล้วคุณเป็นคนที่ ละเอียด ถี่ถ้วนไม่พูดเยอะ แต่คุณจะใช้ข้อความในการที่บอกเขาหรือความรู้สึกในใจที่บอกเขาการกระทำแม้กระทั่งคู่สามีภรรยากันคุณใส่ใจรายละเอียดของเขามันทำให้คุณมันทำให้คุณและเขาอะมันเหมือนแบบทะเลาะกันคุณก็กลับหวนกลับมาดีกันและเขาหลงไหลในตัวคุณมากนะ Temperance ก็คือการเปลี่ยนแปลงเขากลัวที่จะเสียคุณไปด้วยนะคะคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะจริงๆในสายตาเขาแต่บางทีเขาแบบเก๊กฟอร์มเก๊กหล่อเก๊กสวยอยู่เขาก็จะเหมือนไม่ไม่พูดออกไปว่าเขารู้อยู่แล้วยังไงคุณก็ต้องอยู่กับเขาอยู่แล้วฉะนั้นเขาเขากลัวคุณเขาหึงคุณนะบางอารมณ์บาง feel ที่คุณเป็นเหมือนแบบเจอผู้คนเยอะๆอ่ะแน่นอนคุณมีพลังงานเยอะคุณทำงานเกี่ยวกับองค์กรใหญ่ๆคุณก็ต้องเจอคนเยอะเจอเพื่อนร่วมงานที่อายุน้อยกว่าเจอคนที่อายุมากกว่าเนี่ยคุณจะเป็นคุณจะโดดเด่นมากช่วงนี้ฉะนั้นเขาก็แอบเฝ้ามองคุณเหมือนกันนะบางคนเนี่ยอยู่ในองค์กรเดียวกันเนี่ยชอบกันเอง สายตา spark กันหึงกันเองก็มีคุณชอบเขาเขาชอบคุณแต่ไม่ได้เปิดใจกันอะไรแบบเนี้ยนะเขากลัวคุณที่จะมีคนอื่นนะนั่งคุณคิดอยู่เออความรู้สึกเขาแบบ ตอนเนี้ยวินาทีเนี้ยคือจริงๆอะปกติทุกเช้าใช่ไหมคุณจะส่งข้อความไปก่อนก่อนเขาสวัสดีอาจจะเป็นรูปการ์ตูนเล็กๆโมจิเล็กๆอีโมจิหรือรูปหัวใจให้เขารู้ก่อนนะคะเพราะว่าคุณกับเขาอาจจะอยู่ต่างประเทศ อาจจะติดต่อกันค่อนข้างยากนิดนึงอะไรแบบเนี้ยแต่คุณจะส่งไปเขาก็จะรู้สึกยิ้มยิ้มในมุมปากแล้ววันเนี้ยตอนเนี้ยวินาทีเนี้ยเขาก็กำลังรออีโมจิจากคุณเหมือนกันหรือข้อความหวานๆอะไรจากคุณเหมือนกันนะคนนี้เป็นคนที่ชอบความโรแมนติกชอบกลิ่นหอมน้ำหอมของคุณนะคะอืมชอบการแต่งเสื้อผ้าสไตล์ของคุณชอบความเซ็กซี่ในตัวคุณคุณไม่ต้องแต่งตัวเยอะคุณไม่ต้องประโคมอะไรเยอะคุณไม่ต้องแต่งหน้าเขาชอบเป็นธรรมชาติของคุณ เขารู้สึกคิดถึงเขารู้สึกหลงไหล เขารู้สึกชอบใจเขารู้สึกแบบ ประทับใจในตัวคุณจังเลยอะ หลงคุณเป็นพิเศษเนาะ เอาแหละนะคะช่วงนี้นะสำหรับคนที่กำลังคบกันหรือคุยกันเขาหลงไหลคุณนะตอนนี้นะอ่ะมาดูสำหรับคนที่ เหมือนความรักของคุณน่ะ เออ เพิ่งเลิกกันไป เพิ่งเลิกกันไปเนี่ย หรือไม่ได้คุยกันเนี่ยความรู้สึกของเขาเป็นยังไงอัปเดตหน่อยซิความรู้สึกของเขาเว้งกว้างนะคะคนที่เลิกกันเนี่ยความรู้สึกของเขาโหยหาคุณอยากจะกลับมาหาคุณ อยากจะอยากจะยื่น มิตรไมตรีหรือความสัมพันธ์ให้กับคุณเพราะ ตอนนี้เขาไม่มีคุณเขาอยู่ไม่ได้เลยอะเขารู้สึก สะอื้นหรือรู้สึกเครียดรู้สึกไม่สบายใจ เขาทำอะไรก็คิดแต่คุณแต่เขาก็เอาแหละเขาก็ดื้อเขาก็เหมือนแบบ เป็นคนที่เจ้าชู้เงียบเป็นคนที่ตรงตอนอยู่ด้วยกันเขาก็ไม่ปฏิบัติอะไรกับคุณดีมากขนาดนั้นฉะนั้นความรักของคุณมันก็เลยกระท่อนกระแท่นมันก็เลยเป็นเส้นบางๆระหว่างความรู้สึกกับความรัก นะคะ เขาเหมือนอยากกลับมาหาคุณ อยากกลับมาดีกับคุณ อยากกลับมาดิว อยากกลับมาใช้ชีวิตร่วมกับคุณ คนที่ทะเลาะกันนะ บอกไปแล้วนะ เขาเหมือนแบบ เขาทำผิดกับคุณไว้เยอะ ไว้มากเลยอะ่ะ อืม นะ คนคนนี้นะ รู้สึกสำนึกผิดจังเลยอะ่ะ ทำไมเราต้องทำเขาถึงขนาดนี้ วินาทีนี้ตอนนี้เลยนะ อัปเดตนะ รู้สึกไม่มีความสุขท้อแท้จิตใจ เพราะอะไร เพราะเขาแบบเหมือนแบบ ทะเลาะกับคนร่วมงาน ทะเลาะกับ อาจจะไปทะเลาะกับคนรักใหม่ของเขาหรือแฟนใหม่ของเขา ซึ่งคนคนนั้นก็ไม่ได้ รู้รู้ใจเหมือนตัวคุณ คุณจะรู้ทุกรายละเอียดทุกซอกทุกมุมของเขาในช่วงระยะเวลาที่ใช้ชีวิตร่วมกันมา แต่คนใหม่ของเขาอาจจะไม่ได้รู้ลึก รู้มาก รู้จริง รู้จัง เหมือนที่ตัวคุณรู้ก็ได้ ฉะนั้นเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณจังเลยอ่ะ เขาอยากจะ กอดคุณอีกสักครั้งหนึ่ง นะคะ อืม คุณ คุณใจแข็งนะ แล้วคุณก็ได้บล็อกเขาไปแหละ นะ นะ คุณ คุณได้มีการบล็อกกันเกิดขึ้นนะ คุณเหมือนแบบ คุณ คุณอยากปล่อยวาง คุณอยากปล่อยเขาไป นะคะ คุณน้อยใจเขามาก ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาที่คุณอยู่ด้วยกันเนี่ย เขาไม่ได้ให้ความสำคัญคุณเลยเนาะ แต่ตอนนี้คุณใจแข็งแล้ว คุณเหมือนแบบใช้ธรรมะเข้าข่มกับจิตใจ คุณรักเขามากนะ คนคนเนี้ย คุณรักเขามาก คุณเจ็บมาก คุณรักมาก คุณเหมือนแบบ ในวินาทีที่ตอนที่อยู่ด้วยกันอ่ะ คุณมีแต่เขา ในหัวคุณก็มีแต่เขาใน safe zone น่ะนะ มีแต่เขาเลยอ่ะ มีแต่เขาคนเดียวจริงๆนะคะ ในวินาทีนั้น เอาแหละ ฉะนั้นพอวินาทีนั้นเขามี มีแต่เขาคุณก็เสียสละ คุณก็ให้ คุณก็แบ่งปัน แม้กระทั่งเงินทอง เสียสละเวลา เสียสละอันมีค่าในการที่จะอยู่กับญาติพี่น้องพ่อแม่ หรือเพื่อนฝูงคุณ แต่เขาไม่ได้ตอบโจทย์คุณเลยอะนะคะ ฉะนั้นคุณกลับมารีโนเวทความคิดแล้วว่า สิ่งที่ฉันไม่ได้รับจากคุณอะ ฉันก็จะกลับมาเป็นคนใหม่ แล้วก็จะกลับมารักตัวเอง ไม่ทำแล้ว ไม่เอาแล้ว แต่ตัวเขาอะ มันเหมือนแบบช่วงที่เลิกกับคุณไป ช่วงที่ตัดจบความสัมพันธ์กับคุณไปอะ มันเหมือนเขาไม่ได้มีความสุข ตอนนี้เขาไม่มีความสุข ไม่ว่าจะทำอะไรเขาก็เหม่อมอง เหม่ออะไรเงี้ย เพราะว่าเขาอีโก้ เยอะ เป็นคนที่ตรง อีโก้ เป็นคนที่คิดว่าเขาจะต้องทำอะไรแล้วก็ประสบความสำเร็จ จริง เขาว่าประสบความสำเร็จในด้านเรื่องการงานจริง แต่เรื่องความรักอ่ะ เขาเหมือนเด็กอ่ะ เขาเหมือนเบบีอ่ะ ซึ่งไม่ได้มีใครมาโอ๋ประคับประคบประหงมเขาขนาดนั้น อืม เขาทิ้งคุณไปในช่วงที่คุณลำบาก คุณฝ่าฟันมาด้วยกันอ่ะ คุณเริ่มต้นจากศูนย์มาด้วยกัน นะคะ พอคุณมีเขาอยู่ พอคุณมั่งคั่ง พอคุณมีเขาอยู่กับคุณ พอคุณหมด เขาเดินจากคุณทันที เขาไปมีคนใหม่ แล้วสุดท้ายคน คือเขาไปมีคนใหม่ละ เขาก็คนนั้นก็ไม่ได้ตอบโจทย์ทางด้านเรื่องเงินกับเขา เพราะเขามีความโลภไง นะคะ อืม ตอนนี้เขา เขารู้สึกเครียดนะ เขารู้สึกท้อแท้นะ เออ เขารู้สึกเครียดแล้วเขาก็รู้สึกท้อแท้นะ เออ ในเนี่ย เห็นไหม เขากำลังใช้พลังงานบางอย่าง เขากำลังใช้ความคิด ต่างๆ ตอนนี้นะคะ ที่จะทำยังไงให้คุณแบบ ให้อภัยเขาหรือที่จะทำยังไงให้คุณรู้สึกว่า จะต้องดีกับเขาที่สุดหรือเลือกเขาอีกครั้งหนึ่งเขาใช้ความพยายามมากและแน่นอนค่ะคุณก็ ตอนนี้คุณจอยแหละคุณสบายใจแหละอะไรแบบเนี้ยนะคะอืม ไม่ว่าจะเป็นคู่สามีภรรยากันที่เลิกกันไปหรือไปมีมีมือที่สามหรือหรือตอนนี้เขากำลังแบบไม่ได้อยู่กับคุณอะตอนนี้นะ Queen of Cups ก็คือเขาหวนที่จะกลับมาหาคุณเพราะเขาลืมกลิ่นกายกลิ่นตัว ลืมความดีโดยเฉพาะความดีของคุณ โดยเฉพาะความเป็นธรรมชาติของคุณเนี่ยเขาไม่เคยลืม ความดีที่ช่วยเหลือเขาคุณเบิกเงินเอาเงินที่คุณเหลืออาจจะเป็นเหลือก้อนสุดท้ายอย่างเงี้ยมาให้เขา เขาเขาคิดถึงคุณนะเขาอาจจะมีทิฐิไปหรือว่าเขาอาจจะทำอะไรอย่างเงี้ย ไม่ดีต่อคุณเงี้ย คุณรอเซอร์ไพรส์ใหญ่ได้เลยเร็วๆนี้เขาจะกลับมาหาคุณ คนที่เข้ามาดูไม่ต้องมาแล้ว <laughs> ไปแค่ไกลๆเลยไปยาวๆเลยไปแล้วไปเลยไปแล้วไปรับไม่ต้องกลับมาอะไรอย่างเงี้ยอืมมันก็ขึ้นอยู่ที่ดวงและบุญสัมพันธ์และที่การกระทำด้วย นะคะส่วนตัวอาจารย์คิดว่าคุณค่อนข้างใจแข็งกับเขาช่วงนี้นะคือมันไม่ได้ใจแข็งธรรมดานะอาจารย์ว่าใจแข็งมาก ใจแข็งมากไม่ไม่ยอมเปิดรับใครเข้ามาเลยเพราะคุณลืมเขาไม่ได้เขากับคุณเป็นรักแรกเขากับคุณเป็นรักที่มันเป็นเหมือนแบบคุณอาจจะไม่ได้สมหวังเรื่องความรักมาก็ได้ เขาอาจจะไม่ได้สมหวังเรื่องความรักมาแล้วมาเจอกันแล้วมาสปากัน นะคะคนคนนี้ถ้าเป็นผู้ชายก็หล่อจังเลย handsome จังเลยมีหนวดมีเขา นะคะเป็นคนที่มองแล้วว้าวดีจังเลยหล่อจังเลยนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบชอบหลงไหลคุณชอบคนสไตล์นี้สูงยาวเขาดีนี่ไง นะคะเป็นคนที่อยู่ในดวงใจคนเป็นคนที่คุณแบบเอาละฉันจะต้องทำเอาเป็นสามีฉันแล้วหรือว่าเป็นถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างที่มีความละเอียด อ่อนโยนดุดันก็ได้นะคะแข็งแกร่งเป็นภาวะการเป็นผู้นำไม่ย่อท้อไม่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 เอา ปัญหาและอุปสรรคมา The Star มันขึ้นคือตัวเขาเขาคนเนี้ยเป็นคนที่มันเหมือนแบบ The Star มีความหวังมีความฝันที่จะทำอะไรหลายๆอย่างความรู้สึกของเขาตอนเนี้ยที่มีแต่คุณเลยวินาทีนี้เลยก็คือคิดถึงโหยหารักชอบหลงในตัวคุณ คุณเขาเป็นเป็นเป็นทุกอย่างให้กันและกัน อืมคุณกับเขาเป็นทุกอย่าง ให้กันและกัน คุณเจอเรื่องผิดหวังมาเขาเจอเรื่องผิดหวังมาแล้วมาสปากัน คุณอยากสร้างครอบครัว กับเขาเขาอยากสร้างครอบครัวกับคุณ นะ ในกรณีคนที่กำลังคบกันตอนเนี้ยแฟนคุณหลงไหลในตัวคุณบอกไปแล้วนะส่วนคนที่กำลังทะเลาะกันสามีภรรยาคู่สามีหรือทะเลาะกันเนี่ยเขาจะกลับมาดีกับคุณกลับจะกลับมาง้อหรือจะกลับมา ดูแลคุณและลูกเนาะคนที่คบกันอยู่ตอนเนี้ยแฟนคุณเนี่ย เหมือนแบบถ้าถ้า ถ้าวินาทีต่อนาทีในหัวใจเขาอะเต้นแรง คิดถึงคุณกลัวมีความหวาดกลัวเพราะคุณเป็นคนสวยเพราะคุณเป็นคนหุ่นดีเพราะคุณเป็นคน มี อะไรที่มันครบหมดทุกอย่างอะถ้าใครเขากลัวที่จะเสียคุณไปเขาว่าถ้าใครได้คุณไปอะก็ถือว่าโชคดีส่วนตัวเขาจะปฏิบัติกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นเขาอาจจะมีความเจ้าชู้เบาๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยแอบคุยบ้างอะไรบ้างแต่คุณก็รับในสภาพในสิ่งที่เขาเป็นได้เนาะ อืมพลังงานของคุณและเขาอะนะคะดีจังเลยเนาะอ่ะมาเช็คพลังงานของเขาหน่อยของคุณและเขาแน่นอนพลังงานของคุณอะ พลังงานของคุณอะมันโดดเด่นอยู่แล้วมันดีอยู่แล้วเป็นพลังงานที่ค่อนข้างแบบไม่เป็นไรฉันอยู่ได้ฉันไม่มีคุณฉันอยู่ได้ฉันไม่มีคุณฉันแบบ โอเคมัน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 ชัดเจนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นพลังงานของเขาอะ มันเหมือนแบบ มันก็ตรงใจกับคุณมันคลิกหรือมัน spark ตรงใจกับคุณอะ พลังของงานของเขาอะมันก็ถดถอยไปบ้างแต่เขาได้รับพลังงานจากคุณที่ดีๆเป็นพลังงานด้านบวกของคุณอะส่งต่อผ่านไป energy เขาก็เลยมีฮึดสู้ขึ้นมาหลายๆเรื่องที่เขาเจออยู่ตรงนี้ แฟนคุณอาจจะเจอปัญหาใน ที่ทำงาน โดนว่าโดนนินทาว่าร้ายอะไรเงี้ยอาจจะโปรเจกต์อาจที่โปรเจกต์ที่กำลังเนี่ยมันกำลังสะดุดมีเรื่องติดขัดถ้าคุณให้กำลังใจเขานะเขาจะมีแบบ เปอร์เซ็นต์ที่จะผ่านมันค่อนข้างสูงนะคะเพราะเขามีแรงบันดาลใจจากคุณคนที่เข้ามาฟังนะคะอาจจะตรงใจหรือไม่ตรงใจอันนี้เป็นพลังงานเรื่องความรักภาพรวมนะคะ อืมของคนที่กำลังคิดกำลังที่จะ spark กันอัปเดตความรู้สึกหน่อยก็บอกแล้วว่าคนที่จากคุณไปหรือไม่ไม่ดีกับคุณอะมาเดี๋ยวก็กลับมาไม่ต้องกลัวเขากลับมาแน่นอน เขากลับมาใช้ชีวิตร่วมกับคุณเขากลับมาดีกับคุณเขากลับมาดีกับคุณเขากลับมาเจอคุณนะคะโอเคเนาะอาจารย์ก็หวังว่าแรนดอมนี้นะคะจะเป็นแรนดอมที่ทำให้ทุกคนยิ้มได้หรือก็ ทำให้คุณมีความสุขสนุกในการดูอย่าเครียดอย่าตึงเครียดคุณดูแรนดอมไปถ้าคุณเครียดมันก็จะไม่ตอบโจทย์ในชีวิตคุณ การดูแรนดอมต้องยิ้มนะคะยิ้มรับนะคะมันจะได้มีอะไรดีๆ มันจะได้เจอสิ่งดีๆมันจะได้มีอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบยิ้มนะคะบางคนดูแล้วเครียดเครียดมันไม่ใช่อย่าไปจริงจังมันมากมันก็คือแรนดอมมาค่ะคุณเอาเฉพาะส่วนที่คุณมันตรงนะคะไม่ต้องจริงจังอันนี้ไม่ใช่ภาพรวมของหนูเลยไม่รู้ได้นั่นไม่ใช่คุณมันเป็นแรนดอม <laughs> อย่าไปจริงจังโอเคเนาะ อย่าไปจริงจัง เอาดูให้สนุกสนุกแล้วอย่าไปซีเรียสให้มัน เพื่อความบันเทิงและแก้เหงาแล้วก็มันเป็นดวงถ้าสมมติว่ามันตรงกับคุณอย่างเงี้ยเออเฮ้ยมันใช่นะมันควรที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการเป็นอยู่ยังไงความรักของคุณและเขาอะ อาจจะอยู่ในวังวนของมือที่สามด้วยก็ได้แต่คุณต้องใช้สตินะถ้าคุณใช้สติคุณก็จะผ่านไป ผ่านไปโดยที่มันมันเหมือนแบบมันไม่มีอะไรหรอกใช้สติมันก็ดีขึ้นเนาะเดี๋ยวเขาก็กลับมาเองอย่างเงี้ยรักเขานะคะดูแลเขาตอนนี้เขาต้องการกำลังใจที่จากคุณนั่นแหละกำลังเฝ้าคอยคุณอยากให้คุณไปง้อ เออ แต่คุณก็เหมือนบอกฉันไม่อยากง้อฉันต้องการอิสระ ฉันต้องการ อะไรที่มันคือฉันอยากจะเจอเพื่อนฝูงแล้วอะฉันอยากจะอยู่กับเพื่อนฉันแล้ว ฉันไม่อยากที่จะมานั่งจับจับมีความทุกข์แบบนี้แล้วนะคะ ตอนนี้คือตัวคุณ แล้วอาจารย์ก็หวังว่าความรักของคุณอะมันจะไปได้ดีจากแรนดอมนี้นะ เพราะคุณมีพลังงานที่โดดเด่นแล้วก็เก่งกาจสามารถแล้วนะคะ นี่ไง คุณไม่ท้อหรอก เวลาคุณเจออะไรมาคุณก็ไม่ท้อ คุณไม่ถอย คุณไม่สนใจหรอกว่าความรักที่ แย่ๆหรือพลังงานแย่ๆมันจะมากระทบกับตัวคุณได้นะคะ ก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะ ทุกคนที่ดูยันจบนะคะ ตรงใจกดไลค์กดแชร์ไม่ตรงใจก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อาจารย์ก็สัญญาว่าอาจารย์จะทำแรนดอมดีๆ แล้วมีประโยชน์และมีสาระแบบนี้ให้ทุกคนฟังนะคะ ดูแล้วยิ้มนะ ไม่ใช่ดูแล้วเครียด <laughs> วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ยิ้มยิ้มเข้าไว้ค่ะ ยิ้มยิ้มรับทรัพย์ ยิ้มยิ้มรับโชค ยิ้มยิ้มรับวันใหม่นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ทั้งประเทศไทยทั้งต่างประเทศนะคะ ยินดีต้อนรับช่องดูดวงลูกหมู chanel นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ